ทุกคนคิดว่าอะไรคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมากที่สุดคะ สวัสดีค่ะ พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้พบกันมานาน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนเราก็แค่ไปทำศีลมา ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ อะไรคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากที่สุด ไม่ใช่สังคม ไม่ใช่สภาพแวดล้อม ไม่ใช่ผู้คนหรือตัวบุคคลอื่นใดเลย นอกจาก ความคิดของตัวเราเองค่ะทุกคน ก็คือ มันไม่ใช่แค่ตัวเรานะ มันคือความคิดจิตสำนึกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในจิตใจอยู่ในสมองอะไรของเราเนี่ยค่ะ คือการที่เราเป็นคนคิดเยอะ ก็ทำร้ายตัวเอง คิดน้อยเกินไปก็ทำร้ายผู้อื่นถูกไหมคะ แต่ว่า หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอะ หาความพอดีที่มันเป็นตรงกลางให้กับตัวเอง แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ เรื่องของความรู้สึกเนี่ย ความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยาก มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันคงไม่มีใครอะค่ะ คงไม่มีใครที่อยากจะ ใช้ชีวิตอยู่กับความคิด วกวนที่แบบ คิดซ้ำๆวนอยู่ในเหมือนวนอยู่ในอ่างน้ำอย่างเงี้ย แบบ บางทีเนี่ยเราอะคิดไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า จริง ๆ เนี่ย คนที่ทำร้ายตัวเองก็คือตัวเราเอง ความคิดของเรา บางครั้งเนี่ยการที่เราได้รับฟังคำพูดของคนอื่นมาเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่ ไม่มีอะไรเจ็บปวดเท่ากับ ความคิดของตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ การที่เราเนี่ยพยายามบอกตัวเองว่า เราเนี่ยไม่ดีเลย เราเนี่ยเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้ เราแบบไม่ได้เรื่องเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดเราทำร้ายตัวเองด้วยความคิดของตัวเองทั้งนั้นเลยอะแบบ ไม่ว่าจะเป็น ความคิดในแง่มุมไหนๆอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว เรามักจะเอา ตัวเองเนี่ยเข้าไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นเสมอๆเราพูดถูกหรือเปล่า เราแค่รู้สึกว่า เรามาคิดแล้วว่าแบบบางทีที่เราเป็นทุกข์บางทีอะที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุข เรารู้สึกกังวล ที่เราเครียด เราไม่สบายใจ เรานอนไม่หลับ มันเป็นเพราะสาเหตุคืออะไร คนรอบตัวเหรอ สังคมสภาพแวดล้อม สิ่งต่างๆในชีวิตเรา อันนั้นมันเป็นแค่ส่วนประกอบ แต่สิ่งที่สำคัญที่มีผลกระทบต่อตัวเราจริงๆเนี่ยก็คือความคิดของตัวเราเองค่ะ ซึ่ง อย่างที่บอกไปเลยว่าควบคุมยากมาก เราเลยคิดว่าอย่างแรกนะที่เราควรต้องทำคือจิตเรามันกำลังฟุ้งซ่านอะทุกคน ไม่ว่าเราจะแบบ ทำอะไรยังไงสุดท้ายแล้วอะไอความฟุ้งซ่านจิตที่ปรุงแต่งขึ้นมาว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีวันหยุดลงแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เราก็ไม่ต้องโทษตัวเองว่า ก็เป็นเพราะตัวเราอีกว่าที่เราเนี่ย เป็นทุกข์หรือไม่มีความสุขเนี่ยในทุกวันนี้เป็นเพราะตัวเราเองคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ไม่มีใครหรอกค่ะที่ อยาก จมอยู่กับความทุกข์หรือการคิดวนซ้ำๆซึ่งธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เวลาที่เรามีความทุกข์หรือไม่มีความสุขหรือกำลังคิดเครียดวิตกกังวลอะไรต่างๆเนี่ยเราจะหาวิธีเนี่ย พาตัวเองออกมาจากจุดนั้นอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์นะคะของทุกคนเลย แต่วิธีการของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอะอย่าเพิ่งโทษตัวเอง สิ่งแรกที่คุณไม่ควรทำคือการโทษตัวเองนะ เราอะไม่ใช่ผู้รู้หรืออะไรนะแต่แค่เราอะอันนี้คืออิงจากตัวเราเองแบบเราเองเราก็คิดอะคือเราคือคนที่แบบโทษตัวเองมาตลอดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะเราอะไม่อยากโทษคนอื่นก่อนเราขอโทษตัวเองก่อนเพราะว่าเราไม่อยากรู้สึกว่าเอะอะไรเราก็เอาแต่โทษคนนั้นโทษสังคมโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นคือเราต้องมองตัวเองก่อน กระจกที่ดีที่สุดคือกระจกที่สะท้อนตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองตัวเองก่อนอันนั้นอะเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราโยนความผิดทุกอย่างมาที่ตัวเราเองทั้งหมด มันก็คงจะไม่แฟร์กับตัวเราเองเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่า ใครที่กำลังมีความรู้สึก อะไรแบบนี้ค่ะใครที่กำลังมีสภาวะแบบนี้เราอยากให้แบบ คำนึงถึง ความเป็นจริงถึงแม้ว่า สิ่งต่างๆที่ทำให้คุณมีสภาวะเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดจากตัวคุณเองแต่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ทุกๆคนเนี่ย มีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันและพฤติกรรมความคิดการใช้ชีวิตอะไรก็ต่างกันเพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยจะคิดมากคิดน้อย คือคิดอย่างที่เราบอกไปเนาะคิดน้อย เกินไปทำร้ายคนอื่นคิดมากเกินไปทำร้ายตัวเองการที่จะหาสมดุลของตัวเองเนี่ย ให้ตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนะคะเราเลยคิดว่า อยากให้ทุกคนอ่ะค่อยๆหาตรงกลางให้กับตัวเองคือแต่ละคนอ่ะมีวิธีที่แตกต่างกันสำหรับตัวเราเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการมองตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยๆคิดตามว่าสิ่งที่เราคิดวนเวียนอยู่เนี่ย ทำไมถึงคิดวนเวียนเพราะเรายังข้องใจอยู่เรายัง ค้างคาใจอยู่ และเราสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่มันค้างคาใจนี้ได้ไหมแล้วถ้ามันแก้ไขไปได้ล่ะ ถ้าแก้ไม่ได้สำหรับตัวเรานะคะก็คือเราก็ต้องทำความเข้าใจและยอมรับ สิ่งที่สำคัญสำหรับเราคือการยอมรับความจริง บางครั้งเนี่ยเราก็หลอกตัวเองเราก็แบบพยายามหาเหตุผลมาลบล้างความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวให้เราเนี่ย รู้สึกดีขึ้นแต่บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นหรอกทุกคนเหมือนแบบ เราก็ยังวนเวียนอยู่ในอ่างเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะฉะนั้น คุณอะต้อง มีสติให้มากเลย แล้วก็ค่อยๆคิดทำความเข้าใจว่าธรรมชาติของมนุษย์เป็นยังไง เราเชื่อว่า ถ้าเรายอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความเป็นไปธรรมชาติของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ถ้าเรายอมรับได้ทำความเข้าใจได้ เราก็คงสามารถ มีชีวิตโดยที่ไม่ต้องมีความคิด วกวนอยู่ในอ่าง เหมือนอย่างที่เคยเป็น คือมันเป็นขั้นแรกของการ เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เริ่มต้นจากการพาตัวเองออกมาจากอ่างที่อยู่ในวังวน ที่ไม่รู้ว่าจะหาทางออกไปทางไหนให้ได้ เราต้องเอาตัวเองออกมาจากจุดนี้ให้ได้ก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ